ครับก็จะได้สกลนะครับ ก็เมื่อกี้ได้ทดสอบไปแล้วนะฮะกระจุยนะครับแบบเดินหน้าตัดนะครับ คือเดินหน้าตัดอย่างที่บอกคือมันจะเสริหลังขึ้นก็คือใช้งานได้นะครับแต่หลักๆถ้าตามหลักวิศวกรรมจริงๆถ้าในต่างประเทศเขาทำจริงคือก็จะถอยหลังตีซึ่งถอยหลังตีเนี่ยมันจะม้วนตีลงคือทำให้โลกลักษณะเป็นเขียง นะครับก็คือตอนนี้เราจะเทสอยู่2แบบคือไม้สดกับไม้แห้งเนี่ยในไม้สดลอยอยู่แล้วไม้แห้งลอยอยู่แล้วเราไม่ห่วงเรื่องพลังทำลายนะครับคือซากพวกนี้คือเราทำได้หมดแล้ว นะฮะแต่เดี๋ยวเราจะดูว่ามันเป็นยังไง นะฮะเกิดไหมนี่ในตรงนี้แหละนะ โอเค ไม้ที่เผาแล้วนะครับไม้แห้งนะครับดูว่ามันจะเมาชิ่งยังไงนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึงนะ โอเคก๊อฟ เอายกลอยหน่อยนะ พร้อมแล้วพร้อมแล้วไปเลย ตามลงอีกนิดนึงก็ได้ก๊อฟ
ขอไปสังกะสีอะกันดีๆนะมึง
ไม่ใช่อย่างนี้ไม่เป็นไรตีลง มันจะลอดใต้ท้อง
นี่นะคะเดี๋ยวเราขอเริ่มทดสอบกันเลยนะคะ
เอาลงหน่อยได้ป่ะพี่ก๊อฟ
ก๊อฟเอาลงอีกหน่อยก๊อฟก๊อฟก๊อฟเอาลงอีกหน่อย
หน่อยได้ป่ะ
แล้ว ดู center หน่อยเล็งหน่อยเล็งลายหน่อยเล็งลายหน่อย เอาลงอีกนิดนึง เอาไปเลยไป เอาลงอีกหน่อยนี่ครับ ลงอีกหน่อยมันไม่โดนเลย เอาพื้นไปเลยพื้นไปเลย เอาลงเลยไปเลย นั่นแหละเอาเลยไปเลยไปเลย เอาละครับ โอเคสูงเกินไปเอาไล่พื้นเลยเดินหน้าใหม่เข้าแบบเมื่อกี้เข้าทางเมื่อกี้ ถอยหลังแล้ววิ่งใหม่เลย มันจะเหยียบทำไมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวตั้งหลักก่อนเดี๋ยวเอามากองใหม่ก่อน โอเคเดี๋ยวขอจัดระบบก่อน อ่ะมาเลย
อ๋อใช่
ก็เริ่มจะมอชิง ไปถอยหลังมา
ว่าเดินหน้า
เดินหน้าเลยก๊อฟก๊อฟก๊อฟเดินหน้ามาเลย เดินหน้าอัดเลย นี่ครับลองทดสอบดูครับ ฝาปิดแล้วครับเรียบร้อย อย่าดูไม้ครับดูไม้ยังเหลืออยู่นะครับ ไม้พวกนี้รออยู่นะฮะ ยกหน่อยยก โอ้ยโอเคจะหายใจคว่ำตามนั้น <laughs> โอ้ย
โหดเกิน
โหดเกินโหดเกิน จริงๆเราออกแบบมาย่อยทางปาล์มนะครับ แต่กูเล่นซุงเลย <laughs> เฮ้ยยังไม่จบนี่หว่าเอากิ่งไผ่ไอ้กิ่งสดด้วยมา อันนั้นอ่ะ เดี๋ยวรอกิ่งสดด้วยเลยครับสักครู่คลิปนี้แหละ เดี๋ยวให้วิศวกรไปวิเคราะห์ก่อนไหม มึงไปวิเคราะห์งานก่อนเปิดฝาได้
เยี่ยมไปเลย
แต่เดินหน้าตัดมันใช่กว่านะเปียนะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่ โอ้จะหายใจคว่ำหลายเรื่องวันนี้ เรื่องแรกเจองูเหลือมตัวเบ้อเร่อเลยครับเรียบร้อยตัดพุงขาดไปแล้ว เรื่องที่สองก็ทดสอบกิ่งไม้แห้งไม่ใช่กิ่งไม้มันเป็นฟืนเลยนะครับ นี่เราจะเทสไม้สดนะครับ ดูกันเห็นๆจ่าๆเนี่ยครับ ได้ไหมครับ เอาไม่เป็นไรยกก่อนยกก่อนไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพอละ เอาไปละก๊อฟถอยเลยยกขึ้นถอยเลย เอาง่ายๆคืองานนี้มันใช้ได้แหละแต่ว่ากำลังเครื่องมันเล็กไป ถ้า50แรง40แรงนี่จบเลยอ่ะ ไปวางใหม่เอาให้จบงาน เอาตอหันออกมานะ ก๊อฟเดี๋ยวรอก่อน จะถอยเลยหรือจะถอยหรือจะเดินกูอยากถอยอีกรอบหนึ่งว่ะ วางถอยหน่อย เกินผิดด้าน จริงๆงานตัวนี้มัน overload นะครับ